สวัสดีครับพบกับรายการ STG TV Start Gamer Television นะครับ วันนี้ผม ก็จะมาแนะนำเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ STG นะครับอยู่ใน 1.3.2 ไอตัวเซิร์ฟนี่สร้างเสร็จแล้วแต่ว่าโลกในเมืองนี่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็คือถ้าใครจะมาช่วยสร้างก็ได้ครับ สร้างตึกสร้างอะไรหรือจะให้ game mode ให้นะครับ ตอนนี้ก็มี ID Hamachi นะครับ เป็นของ STG Minecraft นะครับ ย้ำอีกครั้งครับ STG Minecraft นะครับ STG วรรค Minecraft รหัสผ่าน 123456 นะครับ ถ้าไอ STG Minecraft นี่เต็ม ผมจะสร้างเพิ่มนะครับ ตอนนี้เราเข้าไปชมตัวเซิร์ฟคร่าวๆก่อนเลยนะครับ ไม่ใช่เซิร์ฟโคโลนะครับ เป็นเซิร์ฟเปิดผ่านคอมพิวเตอร์ ไปชมกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับเวลาเราจะเข้าเกม ใครไม่รู้ก็ต้องรู้นะครับ เข้าที่เปอร์เซ็นต์ A P P D A T A เปอร์เซ็นต์นะครับ
ขึ้น
แล้วเราก็ต้องรอ โอเค .minecraft แล้วก็เข้าเกมกันเลยนะครับ ขออภัยนิดหน่อยนะครับคอมผมมัน อำลำน้อยครับ และมันน้อย ไม่เป็นไรครับชีวิตต้องดำเนินต่อไป อินเตอร์เกต ชีวิตยังต้องเดินตามหาความหมาย โอ้เด้งขึ้นมาสองอันได้ยังไง เนี่ยครับจะเป็นนี้ประจำเลยเวลาผมรีวิว มันจะอืดตลอด ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับก็ได้ รับความช่วยเหลือจากคุณอุ้ม STG นะครับ เขาก็เล่น Minecraft เหมือนกันเขามาช่วยผมสร้างเซิร์ฟเวอร์ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ผมก็เริ่มเจริญขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วครับแต่ก็ยังไม่ค่อยเสร็จดีเท่าไหร่ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ของทาง STG นะครับ เราจะมีอนุสาวรีย์อยู่ และเราใช้หินที่ได้มาจากนรกนะครับซึ่ง ไม่มีวันดับยกเว้นว่าเราจะดับเองโอ้ย ผมมีปัญหาแล้วครับผมขึ้นจากน้ำไม่ได้ stop คลิปวิดีโอแป๊บหนึ่งนะครับ stop คลิปวิดีโอแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวครับมาต่อกัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะครับข้างบนนี่จะเป็นพวกบ้านของแอดมินนะครับแต่ใต้ดินนี่จะเป็นโรงแรมมีหลายห้องเลยสัก10 ห้องได้ ตรงนู้นก็เป็นธงชาติไทยนะครับ ยังขาดอีกที่นึงครับ ที่เรายังสร้างไม่เสร็จนะครับ โอ้แมปไม่โหลดโอ้โหลดที่โคตรช้าเลยครับ ช้าชิบหายเลย โอ้ นั่นก็คือร้านเซเว่นอีเลฟเว่นของเราเองนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จครับ สร้างได้แค่ครึ่งเดียวอยู่นะครับแต่ก็เริ่มใส่สินค้าไปบ้างแล้วอย่าง อันนี้จะเป็นอาหาร มีเครื่องยิงอยู่พิกฟู้ด กดปุ่มปุ๊บพอกดปุ่มนี่นะครับมันก็จะยิงของออกมาให้เรา โอ้ กระตุกกระตุก ฟิล และนี่วูฟนะครับก็จะเป็นขนแกะหลากสีสัน มีทุกอย่างตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาได้สร้างเท่าไหร่ครับก็ใส่ไปเป็นบางอย่างนะครับ หลายคนคงสงสัยว่าเห็นรางรถไฟเมื่อกี้มันคืออะไรกัน ผมจะพาไปดูชั้นบนนะครับเดี๋ยวขอ stop เกมแป๊บนึงถ้ามันไม่เอ้ย stop คลิป ถ้าไม่ stop คลิปมันจะ บินไม่ได้เลย โอเคครับ พอเรามาถึงชั้นบนนะครับมันก็คือสวนสนุกนั่นเองครับ ท่านผู้ชมคงจะเห็นนะครับเมื่อกี้มันต่อไปถึง ไหนนะเฮ้ยถึงไหนนะอ๋อ ถึงที่โรงแรมของเรานี่ครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นป้ายเซเว่น ขนาดใหญ่ที่ติดไฟ หรือกาว stone หรือ glowstone หรือกาวผมก็ไม่รู้นะครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ โอ้พระเจ้าจอร์จผมจะตกแล้วเอือ บรรยากาศแบบนี้ผมว่าเจอ creeper ไม่เหมาะเลย ยิ่งทะเลทราย creeper เยอะด้วย สำหรับการพาชมเซิร์ฟ วันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอเชิญชวน ทุกท่าน เข้ามาเล่นเซิร์ฟของ STGTV นะครับ ย้ำอีกครั้งครับ ID Hamachi STG วัก Minecraft หรือง่ายๆคือ STG Space Bar MINECRAFT Password 123456 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ